ชื่อวรพิมพ์ค่ะ เป็นเจ้าของบริษัท T Thai Tea ค่ะ ก็เป็นบริษัทที่ผลิตชาสมุนไพรของไทยอะค่ะ จุดเด่นเป็นในลักษณะที่ว่าเราทำชาสมุนไพรไทยในลักษณะที่เข้าถึงได้ แล้วก็ทานง่าย แล้วก็เราเน้นในด้านสุขภาพก็คือว่าสินค้าของเราเนี่ย caffeine free ทั้งหมดได้รับอย.เรียบร้อย แล้วก็เราไม่แต่งสีแต่งกลิ่นเพิ่มก็คือธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็วิธีชงก็ง่ายค่ะ เป็นเป็น tea sachet ก็คือเราฉีกถุงมาแช่น้ำร้อนทานได้เลย ไม่มีน้ำตาล ไม่มีสารกันบูดอะไรค่ะ ตอนนี้ที่เราปล่อยออกมาเจ็ดรสแรกก็จะมีใบหม่อน มะตูม แล้วก็มีตะไคร้กระเจี๊ยบใบเตย เก๊กฮวย แล้วก็ขิงค่ะ ตอนนี้ต่างชาติก็กำลังตื่นตัวกับ เอ่อ healthy trend แล้วก็เราเองเราก็อยากจับตลาดตรงนั้นอย่างเงี้ยค่ะ แพคเกจจิ้งอันนี้เราออกแบบเองค่ะ เราก็ตั้งใจอยากจะให้ดูพรีเมียมนิดนึง สามารถใช้เป็นของฝากของชำร่วย หรือว่าอย่างปีใหม่อยากจะจัดเป็นชุดของขวัญในแบบที่เป็นชุดของขวัญสุขภาพ หรือว่าสำหรับ corporate ที่แบบว่าให้ลูกค้าที่เป็นต่างชาติ หรือว่ากระทั่งคนไทยเองเนี่ยเราก็เลยตั้งใจว่าเราอยากจะทำให้แข็งแรงนิดนึง ถ้าเขาต้องถือกลับประเทศ หรือว่าเวลาเราถือไปไหนนะแข็งแรงหน่อย แล้วด้านในเราเนี่ยเราแยกแพ็คออกเป็นซองเล็กๆ เป็นลักษณะ คล้ายๆแบบนี้ค่ะ ก็คือเราแยกแพ็คกล่องนึงเนี่ย เพราะฉะนั้นเวลาทานไม่หมดเนี่ย ก็จะไม่เป็นไรที่เหลือเราก็แพ็คต่างหากอยู่แล้วค่ะ ถ้าสนใจอยากจะเป็น distributor หรือว่าอยากจะซื้อสินค้า หรือว่าอยากจะติดต่อมาก็ติดต่อได้ที่เว็บไซต์ตัว T แล้วก็ T H A I แล้วก็ T E A dot com ค่ะ ค่ะ
มีเบอร์ไหมคะ
มีค่ะ ติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก หนึ่ง แปด สอง หก แปด ค่ะ